ค่ะหมูยอน้องนิวค่ะนี่ ยอดปังปังเลยนะคะ ยอดปังปังยอดสั่งกาแฟยอดสั่งหมูยอวันนี้นะคะ ว้าย ไหน ส่งเคอรี่นะคะ เต็ม นี่ มานะคะ ยอดแรกของเรา เริ่มแพ็คแล้วนะคะ ของเยอะมากของเยอะมาก มาส่งของกันนะคะ กาแฟสำหรับลูกค้าที่สั่งล็อตแรกนะคะ ก็จะเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้นะคะ เป็นห่อรักโลกนะคะ แพคเกจจิ้งจริงยังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรออยู่นะคะ นี่ นะคะ ตัวนี้1โปรนะคะ1โปร5ซอง
ได้แค่
มาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เจ้าใหญ่เลยนะคะ เจ้าเดียวสั่ง10ห่อเลย นี่ เยอะมากเยอะมาก หมูยอนะคะลูกชิ้นหมูยอ อันนี้ก็จะมีแต่เจ้าใหญ่ๆ แพ็คกันเลย บางเจ้าก็จะสั่งควบกันนะคะ ส่วนมากก็จะสั่งเป็นโปรนะคะ สั่งเป็นโปร โปรละ5ซอง5ซองเลยนะคะ ใส่ซองให้ได้ไหม มันจะมี ตัวที่มันมีแค่นี้นะใส่กล่องก็ได้ค่ะ แต่มันจะมีบางตัวที่มีซองหนึ่งกับ2ซองเนี่ย ใช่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  ลืม ลืมสมุดบัญชีส่งลูกค้านะคะ ลูกน้องได้วิ่งมาส่งให้นะคะ นี่วันนี้ก็ยอดปังๆส่งของกันนะคะ ส่งของกัน นี่ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องกาแฟกกอกเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่สั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อ เข้ามาได้นะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ เบอร์ 0835697899 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ